สวัสดีครับ วิถีแห่งเก๋าในตอนนี้นะครับ อยากชวนคุณลองจินตนาการดูนะครับว่าเมื่อคุณอายุ 80 ปีแล้ว เช้าวันนี้ครับ คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดหลัง แล้วก็ปวดเข่าครับ ที่ทำให้คุณลุกออกจากเตียงกลายเป็นเรื่องยาก คุณรู้สึกว่าต้องไปหาหมอแล้วล่ะครับ แต่ก็ลังเลนะครับ เพราะว่าคุณเคยได้ยินจากเพื่อนๆว่าการรอคิวพบแพทย์สำหรับผู้สูงอายุนั้นใช้เวลานานมากๆเลย สุดท้ายครับก็เลยตั้งใจครับเดินทางไปที่โรงพยาบาล คุณไปถึงตอน 8 โมงเช้าฮะแต่แผนกเวชยศาสตร์ผู้สูงอายุเต็มไปด้วยผู้คนครับ บางคนนั่งรอด้วยความกังวลครับ บางคนก็ดูเหนื่อยล้า เสียงกระแอมไอของคุณลุงที่นั่งอยู่ข้างๆทำให้คุณนึกถึงว่าโหที่นี่เต็มไปด้วยคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาสุขภาพเหมือนๆกัน เวลาผ่านไปแล้วชั่วโมงกว่าๆผ่านไปเรื่อยๆครับชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า คุณนั่งมองนาฬิกาบนผนัง และคุณก็รู้ว่ามารอที่นี่แหละ 4-5 ชั่วโมงแล้วครับในที่สุดพยาบาลก็เดินเข้ามาหาคุณด้วยสีหน้าลำบากใจเธอพูดเบาๆว่า ขอโทษนะคะ ที่ทำให้คุณรอนาน แต่ก็ต้องรออีกสักพักแหละหมอยังไม่ว่างฮะ คุณเริ่มคิด นี่คืออนาคตของเราหรือเปล่าครับ ในอีก 20 ปีข้างหน้าประเทศไทยจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าแต่บุคลากรทางการแพทย์ยังขาดแคลนนะครับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับและที่สำคัญระบบสาธารณสุขที่เราพึ่งพาอาจจะไม่มีเตียงที่เพียงพอสำหรับทุกคน สิ่งที่คุณเพิ่งจินตนาการไปครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสมมุตินะครับแต่มันกำลังจะกลายเป็นความจริง ที่ทุกคนต้องเผชิญครับ ถ้าเราจะบอกคุณว่าในอีก 25 ปีข้างหน้าครับประชากรผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าคุณคิดว่าพร้อมรับมือกับเรื่องนี้หรือยังครับ องค์การอนามัยโลกเนี่ยคาดว่าภายในปี 2050 ครับประชากรทั่วโลกที่จะมีอายุมากกว่า 60 ปีจะเพิ่มจาก 1,000 ล้านคนครับเป็น 2,000 ล้านคนนั่นหมายความว่าโลกของเรากำลังจะเข้าสู่ ยุคที่ผู้สูงอายุเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ที่สุดแต่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขนะครับแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญและก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะส่งผลกระทบต่อระบบสุขภาพโดยตรงครับระบบสุขภาพและคุณภาพชีวิตของทุกคน ปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น มีประมาณนี้นะฮะที่เขางานวิจัยสะท้อนออกมาก็คือ 1. บุคลากรทางการแพทย์จะไม่เพียงพอในหลายพื้นที่ครับจำนวนแพทย์เฉพาะทางสำหรับผู้สูงอายุจะไม่เพียงพอครับระบบสาธารณสุข ต้องรองรับจำนวนผู้ป่วยสูงวัยจำนวนเพิ่มมากขึ้น แต่บุคลากรทางการแพทย์กลับลดลง หมายความว่าการเข้าถึงการรักษาจะยากขึ้นครับ และ ก็จะทำให้มีการรอนานมากขึ้นเหมือนที่เรายกตัวอย่างไป ตั้งแต่ข้างต้น สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นสิ่งปกติเลยนะครับ ภาระค่าใช้บริการด้านสุขภาพพุ่งสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของผู้สูงอายุ กว่า คือค่าใช้จ่ายทางด้านสุขภาพของผู้สูงอายุเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าคนหนุ่มสาวหลายเท่าเลยครับ ระบบสุขภาพต้องแบกรับภาระและค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลายครอบครัวต้องรับผิดชอบค่ารักษา พยาบาลเองนะครับ ซึ่งอาจกลายเป็นภาระทางการเงินที่หนักหน่วงครับ โรคเรื้อรังและภาวะสมองเสื่อมจะเพิ่มขึ้นมากกว่า 70% ของผู้สูงอายุมีโรคเรื้อรังครับ เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจ ภายในปี 2050 นะครับ จำนวนผู้ป่วยอัลไซเมอร์และภาวะสมองเสื่อมอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 1,400 ล้านคนทั่วโลก นี่หมายความว่า มันจะต้องมีความต้องการในการดูแลระยะยาวที่สูงขึ้นครับ และภาระที่เพิ่มเติมของครอบครัวและระบบสุขภาพ แล้วเราจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของผู้สูงอายุนะครับ แต่เป็นเรื่องของทุกคน เพราะวันหนึ่งเราทุกคนจะต้องเข้าสู่สภาวะสูงวัยเช่นกัน คำถามก็คือเราจะเตรียมตัวอย่างไรครับ ให้ระบบสุขภาพรองรับได้ และเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อลดผลกระทบที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงต่อไปนะครับ ในหัวข้อต่อไปเราจะมาคุยกันว่าเรามีแนวทางไหนบ้างครับ ที่สามารถช่วยให้เราก้าวผ่านปัญหานี้ไปได้ อย่างออกไปนะครับ นี่คืองานวิจัยที่ทำกันทั่วโลก มองไว้แล้วว่านี่คือเทรนด์ที่โลกกำลังจะเจอนะครับ ซึ่งเราต้องช่วยกันครับ เปลี่ยนอนาคตของการดูแลผู้สูงอายุให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ เราคิดว่าปัญหาของสุขภาพเป็นเรื่องของแต่ละคนนะครับ ใครเจ็บป่วยก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ แต่เมื่อพูดถึงสังคมผู้สูงอายุ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ปัญหาส่วนบุคคลนะครับ แต่มันคือความท้าทายในระบบที่ส่งผลกระทบต่อทุกคนเลย ในปัจจุบันนะครับ ระบบสุขภาพกำลังเผชิญกับ 3 ความท้าทายหลักครับ ที่ทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเทียบกับจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นครับ 1 ครับ การขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์สำหรับผู้สูงอายุ ลองนึกภาพโรงพยาบาลที่มีผู้สูงอายุรอรับการรักษาเป็นเวลาหลายชั่วโมง หรือผู้ป่วยที่ต้องเลื่อนคิวผ่าตัด เพราะไม่มีบุคลากรเพียงพอนะครับ ปัจจุบันครับจำนวนแพทย์เฉพาะทางของผู้สูงอายุยังมีไม่มากพอนะครับ เมื่อเทียบกับจำนวนที่เพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่แพทย์เท่านั้นนะครับ แต่พยาบาล นักกายภาพบำบัด นักจิตวิทยา และบุคลากรทางด้านสังคมสงเคราะห์ก็ยังขาดแคลนอีกด้วย การดูแลผู้สูงอายุไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษาโรคนะครับ แต่ยังมีแนวทางดูแลแบบองค์รวมครับ เช่น การทำกายภาพบำบัด การดูแลด้านโภชนาการ และก็การช่วยเหลือด้านสุขภาพจิต แต่ความจริงที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ บุคลากรที่ดูแลผู้สูงอายุในปัจจุบัน หลายคนครับกำลังเข้าสู่วัยเกษียณเช่นกัน หมายความว่าอีกไม่นานครับเราจะเผชิญกับภาวะขาดแคลนบุคลากรด้านนี้อย่างรุนแรงครับ ข้อที่ 2 คือต้นทุนการรักษาที่สูงขึ้นครับ และความท้าทายของการเงินของระบบสุขภาพ ทุกปีครับค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การรักษาโรคเรื้อรังเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและโรคไต ต้องใช้ยาต่อเนื่อง และก็ต้องการการติดตามผลในระยะยาวนะครับ ภาวะโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ต้องการ การดูแลอย่างใกล้ชิด และก็ค่าใช้จ่ายการดูแลในระบบระยะยาวหรือ long term care ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักคนชรา ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ หรือบริการการดูแลที่บ้านล้วนมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นมากนะครับคำถามสำคัญก็คือ ระบบประกันสุขภาพจะรับรองรองรับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ได้นานแค่ไหน และครอบครัวผู้สูงอายุจะสามารถรับภาระค่าใช้จ่ายนี้ได้หรือไม่ ในหลายประเทศครับ รัฐบาลต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่อดูแลประชากรสูงวัย และในอนาคตภาระนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ข้อ 3 ครับ สุขภาพจิตของผู้สูงอายุแล้วก็ผลกระทบทางสังคมนะครับ การดูแลผู้สูงอายุไม่ได้มีแค่เรื่องกายครับ แต่ยังมีเรื่องของสุขภาพจิตอีกด้วย ภาวะซึมเศร้าและความโดดเดี่ยวในผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่ถูกมองข้ามครับ หลายคนต้องอยู่ลำพัง ไม่มีครอบครัวดูแล และก็ไม่มีเพื่อนที่จะคุยด้วยนะครับ ความเครียดจากการเป็นภาระของครอบครัว ผู้สูงอายุหลายคนรู้สึกว่าตนเองครับกำลังเป็นภาระของลูกหลานทำให้เกิดความวิตกกังวลและก็อาการซึมเศร้านะครับ การเข้ามาถึงของระบบสุขภาพจิตที่ยังไม่เพียงพอครับ แม้จะมีจิตแพทย์และนักจิตวิทยาแต่บริการด้านสุขภาพจิตสำหรับผู้สูงอายุก็ยังมีน้อยและก็เข้าไม่ถึงนะครับ นี่คือปัญหาครับที่ต้องการ แนวทางแก้ไขที่ชัดเจน เพราะว่าสุขภาพจิตเป็นส่วนสำคัญของผู้สูงอายุ ในการใช้ชีวิตนะครับ แล้วเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรครับ ความท้าทายที่เราพูดถึงไม่ใช่แค่เรื่องไกลตัวนะครับ เพราะสักวันหนึ่งเราทุกคนก็ต้องก้าวเข้าสู่วัยนี้อย่างที่ย้ำกันไปอีกรอบนะครับ ดังนั้น คำถามที่สำคัญคือเราจะออกแบบระบบสุขภาพของเราอย่างไร ให้รองรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ อย่างแรกเลยครับที่ต้องออกแบบก็คือ 1 ต้องมีการลงทุนในบุคลากรทางการแพทย์ด้านผู้สูงอายุหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่เรากำลังเผชิญก็คือ แพทย์เฉพาะทางด้านผู้สูงอายุไม่เพียงพอนะครับ แนวทางทางแก้ไขก็คือการเพิ่มการฝึกสอนบุคลากรทางการแพทย์ ให้มีความเชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุมากขึ้น เราสามารถพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้นครับสำหรับแพทย์ทั่วไป และก็พยาบาล นักกายภาพบำบัด นักจิตวิทยา เพื่อให้พวกเขาดูแลผู้สูงอายุได้ดียิ่งขึ้น การสร้างแรงจูงใจ เช่น ทุนการศึกษาหรือค่าตอบแทนที่เหมาะสมครับ จะช่วยดึงดูดบุคลากรทางการแพทย์เข้าสู่สายงานนี้ เมื่อบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยพร้อมมากขึ้น ผู้สูงอายุก็จะได้รับการดูแลที่มีคุณภาพและก็ทั่วถึงมากขึ้น ข้อที่2ครับ การนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการดูแลก็เป็นเรื่องสำคัญครับ เทคโนโลยีสามารถเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากรทางด้านการแพทย์ และการเข้าถึงบริการสุขภาพนะครับ การพัฒนาทางไกลครับช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถปรึกษาแพทย์ได้ โดยไม่ต้องเดินทาง ระบบติดตามสุขภาพผ่านอุปกรณ์อัจฉริยะ อย่างเช่น wearable device ต่างๆ เช่นนาฬิกาวัดอัตราการเต้นของหัวใจ หรืออุปกรณ์แจ้งเตือนหากเกิดการล้มเนี่ย หุ่นยนต์ช่วยดูแลผู้สูงอายุก็มาแรงในนโยบายนี้ในปีพ.ศ.นี้นะครับ ซึ่งสามารถช่วยเตือนเรื่องการกินยา หรือแม้แต่การเป็นเพื่อนพูดคุยเพื่อลดภาวะซึมเศร้าและความเหงาได้ เทคโนโลยีเหล่านี้ครับ ไม่สามารถแทนที่มนุษย์ได้ 100% แน่นอนเรื่องนี้เรารู้กัน แต่สามารถช่วยเติมเต็มช่องว่างในการ ดูแลให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราพูดถึงเทคโนโลยีไปแล้ว พูดถึงบุคลากรไปแล้ว ข้อที่ 3 ก็คือการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุดูแลสุขภาพของตัวเอง เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับ ป้องกันดีกว่ารักษา ยิ่งเราสามารถลดอัตราการเกิดโรคเรื้อรังให้ผู้สูงอายุได้มากเท่าไหร่ ภาระของสุขภาพก็จะลดลงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ สนับสนุนให้ผู้สูงอายุออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่นการเดินโยคะ หรือการกายบริหารที่เหมาะสมกับวัย สร้างชุมชนที่เป็นมิตรต่อผู้สูงอายุครับ เช่นสนับสนุนกิจกรรมทางสังคม เพื่อลดความเหงาและภาวะซึมเศร้า ให้ความรู้เกี่ยวกับโภชนาการที่เหมาะสม และก็ป้องกันปัญหาโรคเรื้อรังตั้งแต่เนิ่นๆครับ หากเราทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดีตั้งแต่ต้นครับ ความต้องการในการรักษาพยาบาลก็จะลดลงครับ ข้อที่ 4 ครับ การปรับระบบสาธารณสุขให้รองรับการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายครับ หากเราเตรียมรับมือกับสังคมผู้สูงอายุ เราจำเป็นต้องปรับปรุงโครงสร้างของระบบสาธารณสุขทั้งหมดครับ เพิ่มจำนวนสถานพยาบาลที่รองรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นศูนย์ฟื้นฟู โรงพยาบาลเฉพาะทางหรือคลินิกเฉพาะทางครับ พัฒนานโยบายด้านประกันสุขภาพและสวัสดิการเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนจะได้รับการดูแล โดยไม่ถูกภาระค่าใช้จ่ายถ่วงรั้งครับ สนับสนุนการดูแลแบบองค์รวมครับ ที่รวมทั้ง ทางด้านร่างกายจิตใจแล้วก็สังคมด้วยนะครับ เมื่อระบบสาธารณสุขของเราแข็งแรงครับ เราจะมี การดูแลเราจะมีความสามารถ การดูแลผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ลองคิดดูอีกครั้งครับ ชวนคุณคิดอีกครั้งก่อนจะล่ำลากันไป วันหนึ่งครับ คุณเองก็กลายเป็นผู้สูงอายุ วันหนึ่งคนที่คุณรัก พ่อแม่ปู่ย่าตายาย จะต้องพึ่งพาระบบสาธารณสุขที่เรามีอยู่คำถามครับ เราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปหรือเปล่า เราได้พูดถึงปัญหาของระบบสาธารณสุขที่กำลังแบกรับภาระมากยิ่งขึ้น เราได้เห็นแนวทางที่แก้ไขที่พอจะเป็นไปได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องลงมือทำอะไรบ้างในวันนี้ครับ ถ้าคุณเป็นบุคลากรทางการแพทย์ คุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลผู้สูงอายุได้ดีขึ้นครับ และถ้าคุณเป็นผู้กำหนดนโยบาย คุณสามารถผลักดันแนวทางใหม่ๆให้เกิดขึ้นได้จริง ถ้าคุณเป็นลูก เป็นหลาน หรือแม้แต่เป็นคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยครับ คุณสามารถเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ เช่นใส่ใจสุขภาพของตัวเองครับ ดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย และร่วมสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคม เพราะสุดท้ายแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาของพวกเขาครับ แต่เป็นปัญหาของพวกเรา และเป็นอนาคตของตัวเราเอง เราจะเลือกสร้างอนาคตแบบไหน เราจะรอให้ทุกอย่างเลวร้ายลง หรือเริ่มทำบางสิ่งตั้งแต่วันนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วครับ ทั้งหมดนี้คือวิถีแห่งเก๋าครับ รายการที่เราจะหยิบยกเอางานวิจัยจากทั่วโลกทั้งไทยทั้งต่างประเทศที่ว่าด้วยเรื่องของผู้สูงอายุนะครับ มานำเสนอกัน วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับ